ของหนู
ในกระบวนการปฏิรูปการศึกษา ครูเป็นตัวแปรสำคัญตัวแปรหนึ่ง ที่จะชี้ถึงความสำเร็จหรือล้มเหลวของการปฏิรูปการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ จึงกำหนดในนโยบายการประกันประสิทธิภาพการศึกษา ให้มีมาตรการในการพัฒนาครู ให้เป็นครูมืออาชีพอย่างเหมาะสม ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย รวมทั้งการส่งเสริม การริเริ่มสร้างสรรค์ของครู ในการพัฒนาศักยภาพ และคุณค่าแห่งความเป็นครูของตนเอง การพัฒนากระบวนการเครือข่ายระหว่างเพื่อนครู เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลของงาน ที่จะก่อให้เกิดแก่เยาวชน ลูกศิษย์ ลูกหา ที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขสืบไป
ครูเกิดปัญหา ว่าจะ จัดการเรียนการสอนอย่างไรนะฮะพอเกิดปัญหาก็จะนัดมาพบพบปะกันเริ่มแรกจาก สามสี่ โรงนะจาก สามสี่ โรงปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะขยายเครือข่ายไปสู่โรงเรียนในอำเภอเวียงป่าเป้าของเรานั้นถึง สิบหก โรงนะฮะ
ถ้าหากว่าจะมีการพัฒนาเครือข่ายครูเนี่ยผมว่าคงจำเป็นที่จะต้อง ที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกัน นะครับที่ช่วยเหลือให้ครูได้พัฒนาความเข้มแข็งของตนเองเนี่ย ให้สามารถพึ่งตนเองได้นะครับและเป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่อง ครับและยั่งยืน
เรามีแนวโน้มว่าเราน่าจะขยายไปสู่เครือข่ายอื่นๆ อย่างเช่นว่าเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักเรียนด้วย ผู้ปกครองนักเรียน พระและหน่วยงานอื่นๆ ชุมชนได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเราด้วยนะคะ อันนี้เป็นบทบาทที่เราต้องการที่จะขยายเครือข่ายไปสู่เครือข่ายอื่นๆค่ะ
สปช สร้างสรรค์เยาวชน พัฒนาคนและประเทศไทยให้ยั่งยืน